สวัสดีครับ TaLk BB Gun EP นี้ก็อยู่กับ CZP09 นะครับ น่าจะเคยเห็นกันบ่อยๆแล้วเนาะของ KJ Work นะครับ วันนี้จะมาทดสอบ Max CO2 นะครับ พอดี Max มันรั่วนะ เลยลองขันให้มันแน่นๆดู ตอนนี้มันใช้ได้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนยางนะ คือไอ้น็อตวาล์วเนี่ยมันหลวมนะครับ ที่อยู่ตรงตัวเนี้ยข้างในเนี่ย มันหลวมก็เลยไขเข้าไปให้มันแน่นก็เลยใช้ได้นะ เราจะมาทดสอบดูนะว่ายิงได้หรือเปล่าเนาะ วัดความแรงให้ดูก่อนนะครับ ความเร็วกระสุน 370 นะครับ 379 380 ถือว่าแรงนะ ถ้าเป็นปืนโบแบ็กนะครับ ค่อนข้างแรงเลยนะ ถ้า 380 เพราะปกติความแรงเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณ 330 นะครับ แล้ว recoil แบบหนักมากนะครับ recoil หนักมาก <laughs> ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อบีบีกันแบบ CO2 มาเล่นเนาะระบบโบแบ็กอ่ะก็ถามว่ามันเล่นดีไหมมันได้แรงนะแรงถีบมันจะเยอะนะแต่ว่าไอตัวแก๊สตัวเนี้ยมันจะแพงหน่อยนะ หลอดหนึ่งมันตกประมาณ50 บาทนะครับ หลอดหนึ่งก็ยิงได้ประมาณ2แมกกาซีนครึ่งนะประมาณนี้นะครับ2แมกกาซีนครึ่ง ก็ลองคิดดูนะว่าคุ้มหรือเปล่านะถ้าเราจะเล่นนะครับ แต่ว่ามันยิงสนุกมากเลย คือปืนที่จะยิงระบบ CO2 ได้นะมันต้องเป็นปืนเฉพาะที่เขาทำมาสำหรับยิงแก๊ส CO2 นะถ้าเอาปืนแบบ ทั่วไปอ่ะไปยิงแก๊ส CO2 ลูกสูบธรรมดาเงี้ย ลูกสูบมันจะแตกนะครับมันจะรับแรงไม่ไหวแต่นี้เป็นลูกสูบแบบพิเศษนะถ้าเป็นของ KJ Work อะ ลูกสูบเขาจะหนานะครับ ก็เลยทนไหวนะ เมื่อกี้ยิงไปแม็กหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวลองวัดดูนะว่าความเร็วมันตกหรือยังนะครับ351 331 349ก็ยังแรงอยู่นะ มันดีดแรงมากนะครับ <laughs> โคตรแรงอะ ใครชอบแบบยิงมันๆเงี้ยเล่นได้นะ CO2 นะ แต่ว่า ก็ต้องแลกด้วยเนี่ยแหละ ค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับแก๊สหลอด หลอดหนึ่งก็จะแพงนะครับ แต่ถามว่ายิงสนุกไหมสนุก นานๆยิงทีก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้าให้ยิงบ่อยๆ ใช้แก๊ส CO2 ยิงบ่อยๆ นี่ก็ เปลืองนะครับ <laughs> บอกเลยว่าเปลือง อันนี้ยิงไปแม็กที่3แล้วนะยังไม่หมดนะครับ แก๊สยังไม่หมดนะแต่มันเย็นๆนะ เวลามันเย็นความแรงก็จะตกนะครับ เดี๋ยวลองยิงอีกแม็กหนึ่งนะ ถ้าจะยิง CO2 ต้องลูกประมาณ 0.25 นะ ถึงจะแม่นนะครับ ถ้าใช้ลูก 0.2 ก็มันปิวนะ ก็ความแรงมันประมาณ 370 380 เงี้ย มันแรงมากครับ เดี๋ยวลองยิงมือเดียว โอเคแก๊สหมด แก๊สหมดแล้วนะ ประมาณไม่เกิน3 magazine ประมาณเนี้ย หมด แม็กที่3นี่จะเริ่มเบาๆแล้ว ก็ได้ประมาณนี้นะสำหรับ CO2 เนาะ ก็ใครอยากลองซื้อมาเล่น ก็ลองคำนวณดูนะว่ามันคุ้มไหมนะ แต่ถ้าถามเราให้เราแนะนำ มันไม่ควรแบบ ซื้อมาเล่นแบบกระบอกเดียวนะ ถ้าจะเล่น CO2 อะเพราะว่ามันจะเปลืองนะ มันควรจะมีปืนที่เป็น green gas ไปเล่นด้วยนะ แต่ของ KJ Work อะ เวลาเราซื้อมาเราจะได้แม็ก2อันนะครับ แบบนี้เนาะ บางทีมันอาจจะให้มาอันเดียวอะแต่ว่าเราสามารถซื้อแม็กเพิ่มได้นะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ KJ Work ต้องบอกว่ามันดีดแรงมากนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ